ผู้สูงอายุ ใหม่ล่าสุดเปิดลงทะเบียนแจกเงิน ห้าพัน บาท ดูเลยใครมีสิทธิ์ได้เงิน ผู้สูงอายุ ใหม่ล่าสุดนะครับ ตอนนี้จะมีการเปิดลงทะเบียนนะฮะในคลิปนี้จะบอกว่าใครนะครับ ต้องสูงอายุเท่าไหร่นะครับ อายุเท่าไหร่ถึงเรียกว่าสูงอายุ แล้วก็วิธีลงทะเบียนเนี่ยจะลงทะเบียนอย่างไรนะครับ รวมถึงผมมีลิงก์ให้คุณเข้าไปด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันก่อนนะครับ ก่อนจะไปถึงตรงส่วนนั้นนะฮะ ลูกหลานนะครับ อย่าลืมลงทะเบียน เปิดลงทะเบียนรับเงินเยียวยา ศิลปิน นักร้อง นักดนตรี อาวุโสอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปนะครับ ครูเพลงทุกแขนงไม่จำกัดค่าย เปิดรอบเก็บตกให้อีกหนึ่งรอบครับ ผู้อาวุโสทุกท่านเนี่ย ผู้อาวุโสทุกท่านไม่ต้องลงทะเบียนม สี่สิบ แต่ต้องผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนนะครับ เงินเนี่ยเขาจะเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชนอยู่แล้วนะครับ อันนี้เนี่ยทุกท่านทราบกันดีอยู่แล้วนะฮะ ทีนี้มาส่วนสำคัญนะครับผมก็คืออาวุโสในนี้คือต้องอายุ หกสิบห้า ปีบวกนะครับ ก็คือ หกสิบห้า ปีขึ้นไปนะฮะ โดยข้อมูลตรงนี้นะครับ เป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือนะครับ มาจากข่าวประกันสังคม ซึ่งข้อข่าวประกันสังคมในแฟนเพจ Facebook นี้ก็คือเอาข้อมูลที่เป็นทางการนะครับ จากทางกระทรวงการคลังจากหลายๆที่นะครับ จากประกันสังคมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เอามาจากตรงส่วนนี้อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเชื่อถือได้ครับ วิธีการครับเข้าไปลงทะเบียนครับ คือคุณเห็นฟอร์มตรงนี้นะครับ ให้กดลิงก์ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นี้ไว้ที่ top comment ของคลิปนี้ คุณเลื่อนลงมาจะเจอ top comment นี้จะเจอลิงก์นี้นะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ กดเข้ามาเขาจะพาคุณมาสู่หน้านี้นะฮะ ในหน้านี้ครับก็จะเป็นรายละเอียดแบบนี้ครับ ลงทะเบียนเยียวยากลุ่มศิลปินและบันเทิงอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป รวบรวมรายชื่อนักร้องนักดนตรีผู้ที่อยู่ในสายงานดนตรีที่มีอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป ไม่จำกัดค่าย ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผม อ่า คุณต้องลงทะเบียนตรงตรงนี้นะฮะ พอเห็นตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เริ่มมานะฮะ หน้าแรกพอกดเข้ามาลิงก์นี้ปุ๊บก็จะเจอแบบนี้ให้คุณเลื่อนลงมานะครับ เขาก็จะบอกว่ากรุณากรอกข้อมูลด้วยความถูกต้องโดยใช้ตัวอักษรและตัวเลขเท่านั้นนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันข้อมูลที่ต้องกรอกคืออะไรนะครับ ข้อมูลแรกนะครับที่ต้องกรอกเนี่ยก็คือคำนำหน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำนำหน้าต่างๆนะครับ เช่น นาย นาง นางสาวอื่นๆนะครับ คุณมีคำนำหน้าเป็นอะไร ก็ใส่ตรงนั้น เช่น คุณเป็นนาย ก็กดตรงนี้ติ๊กนายนะครับผม คุณเป็นนายก็ติ๊กนาย คุณเป็นนางก็ติ๊กนาง คุณเป็นนางสาวก็ติ๊กนางสาว เป็นอื่นๆครับ ก็ติ๊กอื่นๆนะครับ อันนี้ก็คือคำนำหน้าชื่อ ต่อมา ชื่อนามสกุลนะครับ ให้ใส่ตรงช่องนี้นะครับ กดเข้าไปตรงนี้แล้วกดใส่เข้าไป เขาบอกว่ากรุณากรุณากรอกข้อมูลเป็นภาษาไทย ชื่อนามสกุลอย่างเช่น นางมีสุข ใจดีอย่างเงี้ยนะครับ เว้นวรรคเคาะทีนึงแล้วก็เว้นใจดีนะฮะ การนี้ก็คือใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ชื่อนามสกุล เส้นอ่าต่อมานะครับผม เพศนะครับ ก็ใส่ไปเลยครับ เพศชายก็ติ๊กอันแรก เพศหญิงก็ติ๊กอันที่สองนะครับ สมมติเป็นชายก็ติ๊กไปนะครับ กดคลิกลงไปเลยนะครับ ก็กรอกเข้าไปนะครับ ต่อมาครับ หมายเลขบัตรประชาชน เขาวงเล็บเขาเขียนไว้ด้วยว่าด้านหน้านะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ เลขบัตรประชาชนด้านหน้าคุณเลขอะไร ใส่ให้ครบถ้วนทุกจำนวนนะครับ ดูตรวจเช็คความถูกต้องด้วยนะครับ ว่าถูกไหมนะฮะ ต่อมาที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้นะครับ ที่อยู่ปัจจุบันของคุณที่คุณติดต่อได้ง่าย ๆ ที่คุณยังคงอยู่ในปัจจุบันนะครับ ใส่เข้าไปนะฮะพิมพ์ลงไปในช่องนี้เลย พิมพ์เข้าไปให้ถูกต้องนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนู่นนี่นะฮะ สมมติใส่เสร็จแล้วต่อไปก็เป็น ตำแหน่งนะครับ ก็ใส่เลยตำแหน่งของคุณนะครับ มีตำแหน่งเป็นอะไรอ่าก็ใส่ไป ต่อมาครับอ่าเมื่อกี้ตำแหน่งเรียบร้อยนะครับ ต่อมาก็คือ เบอร์ โทรศัพท์นะครับ สำคัญมากๆนะครับ ต้องใส่เพราะว่าจะใช้ในการตรวจสอบตัวตนของท่านนะครับ ต้องใส่เบอร์ที่เป็นชื่อของคุณซิมของคุณนะครับซิมที่เป็นชื่อคุณ เช่นคุณซิมชื่อว่ามีสุขใจดีนะครับ ใส่ว่าชื่อมีสุขใจดี ซิมของคุณก็ต้องเป็นซิมที่ลงชื่อลงทะเบียนไว้กับซิมมีสุขใจดีนะครับอ่าก็คือชื่อตามนั้นนะครับ ชื่ออะไรก็คือต้องใช้ซิมนั้นนะฮะซิมที่เป็นตัวคุณนะครับ เอาง่ายๆ เอาอะไรที่เป็นของคุณนะครับ ก็ใส่เข้าไปในช่องนี้เลยเบอร์โทรศัพท์ที่ถูกต้องนะครับ ใส่ให้ถูกต้อง ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ อะไรก็ใส่เข้าไปให้เสร็จนะครับ สมมติใส่เสร็จแล้วนะครับ ต่อมาเขาจะถามว่าเกิดปีพศอะไร คุณก็ใส่เข้าไปปีพศนะครับสพศคือ สองห้า นะครับ ไม่ใช่ สองศูนย์ นะครับ จะเป็น สองห้า หรืออาจจะเป็น หนึ่งเก้า ก็ได้ หนึ่งแปด แต่ว่าไม่ได้ใส่ หนึ่งเก้า หนึ่งแปด อาจจะเป็นพศสองห้า สองสี่ อะไรอย่างนี้นะครับ ก็แล้วแต่คนนะครับ คุณเป็นพศอะไรก็ใส่เข้าไปถูกต้อง เขาจะถามแล้วก็ต่อมาครับ ปัจจุบันเนี่ยคุณอายุเท่าไหร่เขาจะถามคุณก็ใส่เข้าไป อายุ หกสิบห้า หกสิบหก หกสิบเจ็ด นะครับผมว่าไปนะครับ ใส่เข้าไป ตรงส่วนนี้นะครับ อายุเนี่ยที่ผมบอกตอนต้นนะครับ เขาบอกว่า หกสิบห้า ปีขึ้นไปนะครับ ก็ลองดูนะครับ ถ้าคุณ หกสิบห้า ปีขึ้นไป ก็ใส่ไปนะครับ หกสิบหก อะไรว่าไปนะครับ ต่อไปนะ หลังจากใส่อายุเสร็จนะครับ เขาก็จะถามว่า ท่านเคยมีประกันสังคมหรือไม่ ถ้าเคยมีมาตรา สามสิบสาม ก็ติ๊กไป ถ้าเคยมีมาตรา สามสิบเก้า ก็ติ๊กไป เคยมีมาตรา สี่สิบ ก็ติ๊กไป ไม่เคยมีก็ติ๊กไปนะครับ ขึ้นอยู่กับคุณเคยมีมาตราไหนบ้างนะครับ สามสิบสาม สามสิบเก้า สี่สิบ หรือไม่เคยมีก็ติ๊กไปตามตรงนั้นเลยนะครับ สมมติว่าติ๊กเสร็จแล้วนะครับก็เลื่อนมาต่อเขาจะถามว่า ในยุคของท่านนักดนตรีนักร้องแกะเพลงต่อเพลงกันด้วยวิธีใดนะครับ คำถามนี้เนี่ยเป็นคำถามที่ บ่งบอกเป็นคำถามที่จะระบุได้ว่า คุณอยู่ในวงดนตรีในยุคนั้นจริงหรือเปล่านะครับเป็นนักแต่งเพลงนักดนตรีจริงหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่รู้คำตอบตรงนี้นะครับมันมันจะบ่งบอกว่าคุณอาจจะโกหกก็ได้นะครับเพราะว่าการโกหกเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูครับการโกหกมันไม่ดีแน่นอนนะฮะ และเขาตรวจสอบได้ด้วยว่าคุณพูดจริงไม่จริงนะครับ ในยุคของท่านนักดนตรีนักร้องแกะเพลงต่อเพลงด้วยวิธีใดก็ใส่เข้าไปให้ถูกต้องนะครับ หลังจากใส่เสร็จแล้วนะฮะก็ตรงนี้เขาก็จะบอกว่า ข้าพเจ้ารับรองว่าข้อมูลที่ให้ทั้งหมดข้างต้นนี้เป็นจริงนะครับที่คุณให้ตั้งแต่ต้นมาทั้งหมดที่ผมไล่มาให้คุณนะฮะ คุณบอกว่าคุณกรอกทุกอย่างถูกต้องหมดยืนยันนะครับตรงนี้คุณก็ใส่ชื่อของคุณครับ ยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นเมื่อกี้มีสุข ใจดีนะครับ ก็ พิมพ์อีกครั้งหนึ่งมีสุขใจดีนะฮะ ให้เหมือนกับข้างบนเลยนะครับ พอพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ ก็เขาก็จะบอกตอนนี้บอกคำเตือนนะครับว่าคำเตือนถ้าท่านให้ข้อมูลที่เป็นเท็จก็คือข้อมูลที่ไม่จริงเนี่ย ท่านจะไม่รับสิทธิการเยียวยาและมีความผิดตามกฎหมายทางแพ่งและอาญาอาจมีโทษทั้งจำ ทั้งปรับนะครับ เรื่องใหญ่นะครับการที่คุณกรอกข้อมูลตรงส่วนนี้ไม่จริงไม่ว่าจะตรงส่วนไหน ถือว่าคุณโกหกนะครับ แล้วถ้าเขาจับได้งานเข้านั้นอย่าโกหกครับเอาข้อมูลที่เป็นความจริง คุณจะได้ได้เงินอย่างถูกกฎหมายนะครับ อพอสมมุติว่าคุณยืนยันแล้วว่าจริงนะฮะ ก็ ง่ายๆเลยครับคุณก็กด ส่งตรงนี้นะครับกดลงช่วงนี้กดเลยส่งป๊าบเข้าไป นะฮะ แต่ก่อนจะกดส่งนะครับผมย้ำอีกทีนะครับคุณควรจะ เช็คอีกรอบหนึ่งนะครับว่ากรอกถูกไหมตั้งแต่แรกเลยนะครับลองเลื่อนขึ้นไปแล้วเลื่อนมาดู กรอกทุกอย่างชื่อนามคำนำหน้าชื่อนามสกุล เพศนะครับหมายเลขบัตรประชาชนด้านหน้าที่อยู่สามารถติดต่อได้ตำแหน่ง เบอร์โทรศัพท์ตำแหน่งเบอร์โทรศัพท์เกิดปีพศอะไรปัจจุบันอายุเท่าไหร่ ท่านเคยมีประกันสังคมหรือไม่นะครับในยุคของท่านดนตรีแกะเพลงด้วยวิธีใดอะไรอย่างนี้นะตอบให้เสร็จ ข้าพเจ้ารับรองข้อมูลต้องตอบให้ครบทุกข้อนะครับแล้วกดส่งเท่านี้เองครับแค่นี้เองพอส่งเสร็จนะครับเดี๋ยวก็รอติดตามข้อมูลต่อนะครับผมว่าเขาจะติดต่อคุณอาจจะติดต่อคุณมาหรือ ก็จะแจ้งวันโอนเงินให้กับคุณนะครับว่าจะได้เงินวันไหนถ้าเกิดคุณผ่านคุณสมบัติก็จะได้เงินนะครับนี่คือข้อมูลล่าสุดของผู้สูงอายุที่จะได้เงิน ห้าพัน บาทเปิดลงทะเบียนก็ทำตามนี้นะครับอย่าลืมนะครับ เลื่อนลงมาใต้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้จะมีคลิปจะมีลิงก์นะครับกดชื่อลิงก์กดลิงก์นั้นปุ๊บก็จะเด้งพามาสู่หน้าตรงนี้เลยนะครับโอเคครับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนครับขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ